แดงมาสามวันแล้วนะครับจากสามร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยหกสิบห้าเป็นสี่ร้อยสี่สิบหกในวันนี้ทำให้ตัวเลขสถานการณ์ของไทยที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับรองลงมาคือเชียงใหม่เชียงใหม่เริ่มดีขึ้นนิดหน่อย แหมหย่อนหนึ่งร้อยไปนิดเดียวนะครับก็คือเก้าสิบเก้าจากเดิมนี่ร้อยมาตลอดหลายวันนะครับก็ดีใจด้วยที่ลดลงมาสองหลักในวันนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับยังชะล่าใจไม่ได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นตัวเลขยืนยันสะสมในระลอกนี้ของเชียงใหม่ชลบุรี เก้าสิบเจ็ด นะครับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นนทบุรี หนึ่งร้อยสิบแปด เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้เยอะทีเดียวนะครับเกือบสองเท่าตัวนะครับก็คือตอนนี้หนึ่ง หกสิบเก้าเมื่อวานนี้วันนี้หนึ่งร้อยสิบแปดเป็นเก้าร้อยสิบเอ็ดนะครับประจวบคีรีขันธ์ก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับสามสิบเจ็ดเป็นแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดสะสมรวมนะครับสมุทรปราการส่งตัวอยู่ที่สามสิบเก้านะครับอันนี้ขออนุญาตใช้ scoreboard นี้ไปให้ท่านได้ดูใน Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับ มีสะสมรวมกันไปนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็มีลดหลั่นกันไปนะครับ มาดูในภาพรวมของแผนที่ประเทศไทยนะครับในระลอกนี้ตั้งแต่ทำเป็นสัปดาห์สัปดาห์นะครับ จากขาวในช่วงของ ยี่สิบแปด มีนาถึงต้นเมษามาสีเหลืองมาสีแดงสีแดงเข้มนะครับในวันที่หนึ่ง วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสองเนี่ยก็ทรงทรงตัวกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เราเพิ่งมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็ห้าวันนี้จันทร์ถึงไม่ใช่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ใน ภาพปรากฏการณ์ก็จะเข้มกว่าสัปดาห์ที่แล้วซะด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ ส่วนทั้งเดือนนี้มาก็คือขวาสุดนะครับก็แดงไปเกือบทั้งหมดนะครับ มาดูในรายวันนะครับก็จะเป็นกราฟอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้เห็นเป็นรายวันนะครับวันนี้ขวามือสุดคือ ยี่สิบสอง เมษายนก็จะเห็นว่าเขียวพอสมควรนะครับแล้วก็จากสีแดงของเชียงใหม่ก็กลายเป็นสีส้มลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูปรากฏการณ์ดูเหมือนว่าจะทรงๆอย่างนั้นแล้วกันนะครับยังไม่อยากจะบอกว่าดีขึ้นเท่าไหร่นักจากวันที่ผ่านมา สถานการณ์ของโลกครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านเศษๆนะครับแล้วก็ตัวเลขล่างสิครับที่น่ากังวลไปดูที่ทาง เอเชียของเรานะครับทางอินเดียอย่างที่บอก สามแสน กว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ทางอินโดนีเซีย ห้าพัน กว่าฟิลิปปินส์เนี่ย เก้าพันสองร้อย ลดลงมาจากหมื่นลงไปบ้างแล้วนะครับมาเลเซียนี่ สองพันสามร้อย ของกัมพูชาอยู่ที่สาม ร้อยสามนะครับนี่ก็คือยังสามหลักอยู่นะครับ มาประชุมที่ของทางศูนย์ สบคชุดเล็กเนี่ยนะครับมีการนำข้อมูล